安心感なんてなくていい。
ใน แอนซี สปาว
ส วัสดีครับนี่คือรายการ B Star Rookie นะครับ วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟ MC Attack on Titan
เฮ้ยไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอสซีเอส
มึงไปตายไป
อันนั้นยุคเก่านะครับนี่คือเซิร์ฟเวอร์ MC Attack on
โอ้
ไอ้พัน
เอ้ย เอ็มซี
เอ้ยไม่ใช่
S T S นะครับ
วอ ใช่ปะจะวอปะ
ตัวเกมนะครับอยู่
ใช่ใช่ใช่
อู้แม่งสาธยาย
ในแฟนเพจกันเลยนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูตุ๊ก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 
ตัวแกไม่ได้แบบ
เดี๋ยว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 นะคะ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ
เชื่อดิรับรองว่าคนดูคลิปแก
ช่างมันเถอะ เออเราจะมี
ไม่ ไม่
เราจะมารีวิว spawn ก่อนครับ เออเซิร์ฟเวอร์นี้ก็นะ <laughs> ไม่ใช่ละ นี่ครับคือ warp ถ้าจะออกนอก spawn ก็ คลิกขวาตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับห้ามเสกม้าใน spawn นะครับม้าหายเราไม่รับผิดชอบนะครับ นี่ดูภายพันเอ้ยบรรยากาศภายใน spawn แล้วครับ นี่
ก็เหี้ยนะ
สวยมากเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้เลยใช่ไหมพี่ปอน
โคตรภูมิใจอะ
ภูมิใจในเอกราชถ้าใครจะซื้อม้าก็ตรงนี้เลยครับ แลกของก็ตรงนี้นะ
ใครซื้อมา
ย้ำเลยว่าที่สปา
ห้ามเสกที่ spawn ไงถ้าเสกที่ spawn ม้าหายก็ไม่ไม่รู้อะ
ม้าหาย
เดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะ
ก็
เพราะเราปิดติดป้ายเตือนไว้แล้วไง
มาค่ะ
อย่าอย่ามาโวยวายนะ
เดี๋ยวเรื่อง
<laughs> โวยวายปุ๊บ <laughs> อ่านี่คือ shop
รู้เรื่องกันเลยทีเดียวนะคะ
อะไรของมันวะ
shop ของเรานี่มีชื่อว่า Green Tower นะครับ shop Green Tower นะ
เซเว่นโกดได้เข้ามาแล้วตัวที่สอง
นะก็เพิ่งเปิดเมื่อกี้เขาก็ทยอยโหลดตัวเกมเข้ามานะ เอ่อที่ free item แล้วก็มีชื่อว่า Blue Tower นะครับ
X E O วัน X มาอีกแล้ว
นี่นะ เอ่อในเซิร์ฟนี้เขาจะ
โอนายมาแล้ว
แลก เอาไปซื้อของ coin พวกนี้นะครับ coin แรกคือ
คอย
coin wooden เอ้ย
คอย
เออถูกแล้วสองก็คือ
เฮ้ย
coin stone
เมื่อกี้เห็นหมู
หรือ Stone Coin นั่นเอง สาม
เอ้ยเอ้ย
Iron Coin นะครับ นี่โพ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นหมียืนยืนสองขา โอ้โห อึ้งเลย
แล้วทำไมมันแปลกตรงไหนวะ
อ่ะ เออ เออนะ อย่าลอกเรื่องกันเลยนะ
เออ
นี่คือกฎของเซิร์ฟก็ด้วยนะอ่านด้วย นี่คือตารางดูดินั่นเองนะครับ ผมว่าคลิปนี้ยาวแน่เลย
เอาให้หมด เอาให้ครบเลย
เอาให้หมดละเอียดยิบเลย ไม่ละเอียดหรอก นี่คือ เอ็น พี ซีแรกแลก
ไม่ถึง
ปอนไม่ทำที่ขายเนี่ยโปรเทค
พวกคอยนะครับ นี่
ก็ขายโปรเทคก็อยู่ในเบตเตอร์เลตอะ อยู่ในไอตัวเบตเตอร์เลตตัวที่สามอะ เห็นมาล่ะ
เบ็ดเตล็ด
เราเข้าไปดูใน shop กันเลยนะครับ
ไม่ใช่เบตเตอร์เลตอะ มันเป็นตัวชื่อว่าขายโพ
ต่างคนสงสัยว่าทำไมยศไม่มี เพราะว่า plugin ยศอยู่ในเซิร์ฟเรา
นี่รุ่น beta ยังไม่มียศยังไม่มียศ
ใช่ beta อยู่นะครับ เอ่อ ตอนนี้ close beta อยู่ใช่ไหม
ได้
เอ่อ เดี๋ยวสักพรุ่งนี้หรือวันนี้ตอนตอนทุ่มหนึ่งนะ ก็อาจจะ Open Beta ได้นะครับ นะ นี่คือ shop อาวุธนะ
เบอร์ชั่วกรรมโทษ
นี่ชุดเกราะนะ
เว้ย
นี่คือเบตเตอร์เอ็กเฮโซไม่ใช่แล้ว
เวิร์ฟเวิร์ฟ
เวิร์บมันมาอีกแล้ว โอ้กูเราพิมพ์ได้ เออ เรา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 ไม่ได้บอกอย่างนี้ดีว่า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 เรากด shift ยังไง
คุณซันเขาโวยวายแล้ว
มันเป็นการกด
เวิร์ฟเวิร์ฟ
shift ที่
ขอประกาศนะ กิล ที เค โอ เอส นะ จะปรากฏตัวขึ้นมาใน
มันไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ้าว ไม่ต้องแล้วเหรอ ไม่ต้อง
U
ไม่ต้องไม่ต้อง
ห้ามแล้วเหรอ
T K O S
แอดมินไม่ต้องสร้างกิลด์
อ้าวต้องสร้างดิ
ห้ามสร้างทำไมอะแอดมินห้ามสร้างกิลด์ให้ให้ให้
อยากให้มีคิวอะ
player เขาสร้างกิลด์กันไป
อ้าว ผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่แอดมินไม่ได้เหรอ
เป็น จี เอ็ม ไง
เตรียมห้ามสร้าง
จี เอ็ม ไง เออ
เย้ Q T K O S ไม่มีแล้ว เย้
<laughs> กิลเดอร์กิลเดอร์กิลมึงอะไม่เอาด้วย
เย้ ดีใจไม่มีแล้วอู้
เออ ไม่มีกันหมดนะ แต่เราภูมิใจที่เราได้ ได้คุมเซิร์ฟนี้นะ
คืออะไรวะ
อ่ะ
ได้ดูแลระบบไง ดูแล ดูแลพวก player พวกเนี้ย เออนะ
ไอ้เหี้ย
แต่คุณเธอก็ยังเข้าถึงโคโลไม่ได้อยู่ดี เข้าถึงระบบเซิร์ฟเวอร์โคโลไม่ได้อยู่ดี
อ่ะนะ เซิร์ฟเราก็จะมีเยอะกว่านี้ใน Open Beta นะครับ
ก็แค่ เป็นยามแค่นั้นใช่ไหม
ก็ฝากกันด้วยนะ โอเค เดี๋ยว ไอ พี
อ้าว
ไอ พี ผมจะให้ตรงท้ายคลิปนะบ๊ายบาย
นี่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 อ้ำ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 เราขอถามหน่อยดิ
see you tomorrow เจอเปิดเจอเอ็ม สิบหก เจอ เอ อาร์ พี จี เจอเจอทุกอย่าง
ใคร
มึง
เจอ
โอ
จะถ่าย
ลาวาเจอ
เอ
ทำไมวะ
เจอพี่นนท์ เจอพี่ปอน เจอพี่มิน เจอผม เจอซัน เจอทุกคนเลย ไอ้ตุ๊ด เจอไอ้ตุ๊ดด้วยนะเจอไอ้ตุ๊ดด้วย
อ่ะ
เย่ไปละ
ใคร